เนี่ย สุกแล้วครับ ชิมแล้วนะฮะ นี่ เห็ดไข่ ផ្សិតអាធូ ខ្មែរគេថាផ្សិតអាធូ เห็ดไข่นะ ชิมก่อน ต้มน้ำปลาร้า
สวัสดีបាទ ម៉ែបងប្អូន មកនេះថ្ងៃនេះ ស្លផ្សិតបាទ ស្លផ្សិតអាធូ បើខ្មែរគេហៅផ្សិតអាធូនេះបាទ ផ្សិតអាធូ เขมรเขาเรียกเห็ดอาทู ถ้าไทยนะฮะ ก็จะเป็นอะไรนะ เห็ดแป้งเนี่ย ต้มใส่น้ำปลาร้านะ เห็ดแป้ง เห็ดไข่ เห็ดอะไรก็นั่นนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ
มีสมอง
ถ้าเขมรอีสานใต้เราก็ផ្សិតអាធូนะครับ นี่ได้ที่แล้วนะครับ ต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆ เราก็ใส่เห็ดลงไป ต้มง่ายๆ ครับ บ้านๆ กลิ่นหอมโชยมาเลย บอกเลยข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับท่านผู้ชม ใครเคยทำเมนูนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ใส่ใบแมงลัก แกงบ้านๆ นะครับ ใบแมงลักมีน้อยหน่อย เพิ่งเกิดได้สามยอดไปเด็ดมาแล้ว โอ้ ตาย ครับ นี่สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ ข้าวร้อนๆ ได้ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงนิดนึงนะ นี่เลยประมาณนี้ครับ แป๊บเดียวครับ ง่ายๆ เครื่องก็แกงบ้านๆ เราเนี่ยนะครับ ใครสนใจเมนูนี้นะครับ เห็ดไข่ เห็ดแป้ง ផ្សិតអាធូ ផ្សិតស្ដីទេ រវិនរវៈ ไปครับ เดี๋ยวพาไปกินกันครับ ใส่ถ้วยก่อน แซ่บๆ ដាក់ត្រូវចាត់ចាក់ម៉ែអត់តង់ឆ្នាំង ไปกินกันเลย จะไงแน่นอน
สุกแล้วครับ ชิมแล้วนะฮะ นี่ เห็ดไข่ ផ្សិតអាធូ ខ្មែរគេថាផ្សិតអាធូ เห็ดไข่นะ ชิมก่อนครับ ต้มน้ำปลาร้า คิดถึงบ้านเลยฮะ จะงานรอ ไปฮะ